โอ้โห พี่นั่น
อู้ขา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับเฮานะคะ ในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ วันนี้สาวภูไทพาขึ้นมานี่เลยค่ะ มาหาเลาะเบิงโพน มาเลาะเบิงเห็ดตะไคร่เพราะว่าฝนตกมานี่หลายมื้อจนน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมพนา สาวภูไทกันเลยว่าป้าเฮาไปหาเลาะเบิงเห็ดเพิ่นว่าหาเธอเห็น
อืม
แต่มามาก็เห็นอีหลีค่ะพี่น้อง แถมดอกงามคักค่ะ สาวภูไทเพิ่นเห็นมื้อนี้ มาเบิ่ง
ไปลุ้นนำกันพี่น้อง
ค่ะมาเบิ่ง
มันจะเป็นยังไง นี่ มาเบิ่งได้นี่ โอ้เบิ่งดอกมันพี่น้อง
เบิ่งกระอย่างสาวภูไทกับอัน ดอกเห็ด โอ้ย เบิ่ง
ศีรษะ
มีเห็นเห็ดขาเห็ดได้นี่ มีสิโลละบันโอ้โห
โอ้โห ดอกยักษ์ใหญ่ขนาด
มีหันเทาเลย มีจักความเอาเสือได้กระอย่างน้อยมื้อนี้
ขวบลงกระสิ
ต้องเอสนีเนาะ จากนั้นมีแตะมีหักเนาะ เบิ่ง กำลังกบโดก ถ้าเห็นตอนพ้นยังน้อยเนี่ยขึ้นแล้วกบโดกเนี่ย
พี่อีกดอกหนึ่ง พี่น้องเพิ่น นี่คักดอกนี้ก็ได้
ป๊าด ใหญ่อีหลีเนาะ
โอ้โห
พ่นเดียวสามดอก เบิ่งสาวผู้ไทยละหามองลงมัน อืม พุ่นน่ะ คักขนาดเลย
อืม
งาม โอ้ย
ลุ้นนำกันอีกพี่น้อง
ยุ่งอะ
ว่าจะได้อีกกี่บ่
ปะยังหลายโพดอยู่ค่ะ
ไปครับ ไปครับ
อุ้ยอีจือ
เห็ดดิน
เห็ดดิน คุณเห็ดตะไคร้เขาอยู่
นี่พออีกหนึ่งดอก
อุ้ยแน่นขนาดเลย เมื่อคืนนี่ฝนตกมอดคืน
หอยตกคู่คืน
ตก
ตกมาที่ต่อกันสามสี่มื้อแล้วพี่น้อง
โทมหัวตะกร้าน้ำผุละน้ำก็ได้
น้ำออกแกงแล้ว เอาไปเริ่มกันอีก
น้ำเอาแกงทำไปต้มกระดุงบ่เหรอ
เออขึ้นไป
เออ จังไป
พี่พี่พี่ อยู่พี่
ยานเหยียบเห็ด
เห็นบ่ครับพี่น้อง พี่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 
โอ้
ดอกใหญ่ครับ
อ้ามันนี่คือได้แต่ดอกใหญ่แท้
หัวปีวะจริงเหรอ
โอ้ เอาไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเบิ่ง
เอาเสื้อสัก โอ้ย
โอ้ แต่ละดอกนะ โอ้
ลง
โห
ลงไม่ได้ กระยางก็เอากระยางน้อยมาคือคือเลยมันนี้
มันหมามันหมาพี่น้อง ไปครับไปรุ่นอีก
ป่ะป่ะ
นี่แต่ดอกใหญ่ครับเนาะ หามันดูมันมีลูกมันบ่
เป็นโพนเก่าที่เราเคยเก็บทุกปี
อืมไม่ตอบโพนเก่า
เราก็มาจอบเบิ่ง ทางเธอมันเป็น
ไป ให้หลายโพน
แต่ละดอกนะ
นี่ มีแต่บานบาน
บานก็ไข่แน่เพราะมันไม่ได้เยอะสลุเนาะ
ย่านมันจะรู้นะ
ยานอยู่นี่แหละอันหามองลงก็ไม่ได้บ้างไง หามองลงเฮ็ด โอ้ย รายการอยู่
โอ้โหดอกนี้
โอ้
โอ้ตัวนี้ยังงามอยู่ งามคักดอก
หมานอยู่หมานอยู่ ว่าจะมีได้เฮ็ดได้มื้อนี้ เฮ็ดแดงค่ะ
โอ้โหเบิ่ง
เบิ่ง ดอกนั้นเท่าเลย ปล่อยมันเป็นเสือ เฮ้ยมีดอกงามผม
ใช่ โอ้
นะ ดอกนี้ก่อน นี่ แข็งขนาดเสื้อสีเลยบันนี้ เสื้อสีเลยบันนี้
โอ้เบิ่ง
ตาจักตู
หายตัวเอาเอาเดี๋ยว
โอ้ยได้ดอกงามดอกหนึ่งปุ่นนะ เต็มกระยางเลยพี่น้อง โอ้เสียดายไม่ได้เงินมา
พอแล้วพอแล้วผู้
เดี๋ยวเห็นแต่ไกลๆนะ
พี่น้อง
มาพูดได้
โอ้
จะเบิ่งกระยางค่อยสักก่อน แล้วเบิ่งเห็ดบัดนี้
มันเปื่อยแล้ว
ตอนนี้ได้ดอกงาม
บ่
จะได้ขึ้นมาหา อันนี้เปื่อยแล้ว ได้ดอกนี้พี่น้อง
อืมยังงาม
โอ้
เบิ่งดอกนี่ใหญ่ครับ ปีนี้ก็สมบูรณ์แล้ววะ
มันอ่อนน้อยมันก็เลยสมบูรณ์
อืมเบิ่งพี่น้องโอ้แต่ดอก มันก็ยังนะ โอ้ย อืมยังอยู่ดอกหนึ่ง อ๋อเด้อพี่น้อง
อย่าปากอย่าปาก
เขาจะรู้จัก
ยุ่งมึงยุ่ง
คนอยากญาติบ่
อย่าจักหน่อย
ไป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 รุ่นต่อ
ไปปะ
เป็นยังไงดอก
ดอกไหม
โอ้แต่ละดอกพี่น้อง ฝนตกใส่มันมันระบาดไว้ โอ้ มันก็ไปชิมุนแล้ว โอ้
หามุมลง
ไปไปนี่อีกหลายโพนขนาดนี้เลย รุ่นน้ำกันในที่รุ่นตาบ่มัน
เป็นตาได้รุนอยู่แล้วเนาะ
อืม โอ้ยังงามดอกนี่ หลังมันเขียวเขียว
หลังเขียวค่ะขนาดเลย
แต่เขียวหอมแล้วมันเขียวอันนั้น
ขา คุณน่ะ
อือหือ ดอกนี้ยังสมบูรณ์
หามองไว้ โอ้ยหอมขนาดเลยเห็ดตะไคร้โคนนะ อีหลี
โอ้ดอกนี้ก็งาม เดี๋ยว มึงกินมือ
ยุ่งหลายเด้
โอ้
คุณน่ะ
เป็นโพละดอกแต่ดอก
ดอกใหญ่
นี่แต่ดอกใหญ่ๆ อืม
ว่าอยู่กับอย่างนี้มันเสาได้ว่ากระอย่างคิดซะเนี่ย แต่สุดท้ายเพิ่นหมานเห็ดไข่ค่ะ
อืม
กระอย่างอันนี้
โอ้ เห็ดอันนี้นะพี่น้อง เป็นสิบดอก
พูด
หลายขนาด
กินไม่เป็น
อืม เห็ดเจียวไข่
ได้เท่าเพื่อนเอ็ดกินใน YouTube เฮาเฮ็ดไม่เป็น <laughs> ไม่ได้กินเฮ็ดไม่เป็น
ไป มันเปื่อยแล้วมันยังดอก เป็นแต่คน โอ้ ยังบ่ทันเห็นอยู่
จัดเถอะวะ
หลังจากเราผ่านมาหลายโพนแล้ว <laughs> ไปลุ้นนำกันต่อพี่น้องเราจะเห็นอีกบ่ มันก็หลายยังหลายโพนอยู่เนาะ
ไม่หลายพูดเนาะ
ไปครับ ย่างต่อ เห็นเห็ดไปเลย
เห็ดสองอัน เห็ดปวกก็เห็ดละโงกตอง
ไม่กล้าเป็นดอก
ตกนี่ เห็ดตับใหม่ๆ
อืม
เห็ดละโงกตอง เห็ดขี้เดือนนี่นะ มันเป็นสีอันนี้ มันบานแล้ว นึกว่าหลายจังเนาะ เห็ดปวกก็ได้
เก็บมะม่วงพร้อมบัดนี้
มะม่วงไข่ มะม่วงไข่บ้านเนาะ หอมแซ่บของมะม่วงไข่ของแท้
นี่มันอยู่เทิง เทิงภู
มากินทุกปีค่ะอยู่นี่
อืม
ของแซ่บ มันก็เฮ็ดเฮา พอได้ป่น พอได้นึ่ง
อืม ได้หลายอยู่
ยุงก็หลายเฮาต้องฟ้าวลงมือเพราะว่ายุงมันหลาย
แม่น
ก่อนที่มันจะ
อันนี้เราก็ลง มาแล้วเนาะ
ก่อนที่มันระดูดเลือดสาวผู้ไทยหมด
ภูมันก็ติดสวนยางเขา
เขาจะเอามาเอ็ดสวนยางเทิงผู้จังว่าซะนี่
อืม
มันเป็นม่องหาเห็ดติด สวนยาง
อืม
ปะเอาวันนี้ลงมือก่อน
โอ้ยุงหลาย
ยุงหลายคักเฮาต้องฟ้าวลงก่อนที่มันจะยุมหัว
ไปครับ
<laughs> ปะ
ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ไปครับมื้อนี้กลับก่อน